ติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ Land Rover Freelander กันนะครับ
สีสีประมาณนี้
Land Rover Freelander ทำการเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถ โบราณนะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าถ้าแผ่นกันร้อนเก่าแล้วนะครับ เปื่อยขาดยุ่ยแล้วนะครับ มีสภาพแบบนี้ครับ มันจะโดนน้ำเปื่อย สกปรกค่อยลุ่งลิ่งลงมาหลุดลงมาแล้วนะครับค่อยลงมาก็นำเข้ามาเปลี่ยนใหม่ครับ วัสดุก็ไม่ต้องห่วงครับ สามสิบกว่าปีแล้ว ลูกค้ารถทุกคันเนี่ยเข้ามาติดตั้งกันนะทุกกลุ่มออฟโรด รถเก๋งรถสปอร์ตรถยุโรปรถญี่ปุ่น เนี่ยทุกๆกลุ่มทุกๆรถทุกๆยี่ห้อไว้วางใจแผ่นกระแผ่นกระล้อโอฬารกันหมด นะทำไมถึงต้องติดแผ่นล้อโอฬารครับก็ลูกค้าติดตั้งอะไรมาไม่ประสบความสำเร็จ โดนน้ำเสียโดนความร้อนเสียนะห้อย ลุ่งลิ่งสกปรก นะ ทนน้ำทนความร้อนไม่ได้ก็ติดตั้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่กันตลอด แต่ถ้าเป็นวัสดุเราเนี่ยโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนต้องไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายแต่ความร้อนไม่ห้อยไม่หลุดลงมาไม่พองออกมานะครับเพราะงั้นทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงใช้งานยาวนานนะครับก็แผ่นกระล้อโอฬารต่างจังหวัดมาไม่ได้ส่งด่วนไปสามารถติดตั้งเองได้นะครับมีวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียดทุกรุ่นทุกยี่ห้อตรงรุ่นเลยนะครับตรงรุ่นติดตั้งเองได้ลูกค้าที่เข้ามากรุงเทพได้หรือเข้ามาที่สุทธิสารปากซอยอินธรรมระสามสิบแปดได้ทีมช่างนะฮะทำงานรวดเร็วสี่สิบนาทีกลับได้เลยนะครับจอดปุ๊บเสร็จปุ๊บกลับได้เลยครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นลูกค้าก็เข้ามาต่อเนื่องกันตลอดนะครับสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่ทนที่สุดวัสดุทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงแผ่นกระล้อโอฬารฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ใครยังไม่เปลี่ยนก็เข้ามาเปลี่ยนใครที่ยังไม่ทราบก็ ไม่เคยลองใช้ก็ ติดตั้งแล้วทนทานแน่นอนนะครับแผ่นกระล้อโอฬารรถมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาแต่ทุกรถทุกยี่ห้อจัดโปรโมชั่น ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ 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 นะครับก็นำรถเข้ามาติดตั้งกันได้เลยครับนะฝากผลงานสวยๆไว้อีกหนึ่งคัน Land Rover Freelander ครับ